สวัสดีครับ พบกับกระผมอาจารย์บาส 7thSense ในช่วงของ Men Horo นะครับ ในวันนี้เราจะมาเช็คดวงคนทั้ง 7 วันในเรื่องของการงานแล้วก็โชคลาภนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ จนถึง 2 มิถุนายนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ คุณจะทำงานอะไรเนี่ยเท่าไหร่นะครับ คุณก็จะได้ผลตอบแทนมาเท่านั้นคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ ถือว่าโชคเนี่ยมาจากการงานหรือว่าทุ่มเทไปนะครับ ส่วนคนที่คิดจะกู้เงินหรือว่าจะใช้เงินนะครับ ผ่านฉลุยนะครับ บอกเลยในช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ การงานและก็การเงินนะครับ บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ถ้าใครจะเสี่ยงโชคนะครับ เป็นอะไรที่ดิ่งปากเหวมากนะครับ ให้คุณฉุกคิดดูดีๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะผ่านไปได้นะครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับ ในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่ามันนิ่งมันสงบมันเงียบมากนะครับ ในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันโชคลาภเหมือนกันนะครับ ก็ต้องหลังวันที่ 2 ก่อนนะครับ ถึงจะดีขึ้น ในช่วงนี้ให้คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่ามันทำบุญสุนทาน คนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องงานมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่กำลังเป็นขาขึ้นในทุกๆอย่างเลยนะครับ คนในวันนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เรื่องของการงานกับการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของโชคลาภเนี่ยทำให้คุณเนี่ยปวดหัวมากเลย คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งตัวเองเยอะมากขึ้นนะครับ วันเสาร์นะครับ ต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินหาทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ ยังไงวันนี้ให้ตั้งจิตตั้งใจทำงานดีๆ ตั้งสติดีๆนะครับ คุณก็จะได้อะไรมาจากความพยายามของตัวคุณเองได้เหมือนกันนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ โชคลาภของคุณหรือว่าในเรื่องของการงานนะ คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เจอแต่อะไรที่ซ้ำๆซากๆ ยังไงคนวันนี้เนี่ยให้ตั้งสตินะครับ ทำกิจกรรมอื่นๆ หรือลองทำงานเสริมอื่นๆดู การเงินนะครับ คนที่มีหนี้มีสินอยู่ คุณจะรู้สึกว่ามันตกอยู่ในวังวนที่คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ยังไงให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับโชคลาภการเงินนะครับ แล้วก็การงานของคนทั้ง 7 วันนะครับ คนที่การเงินไม่ดีนะครับ อาจารย์อยากจะให้สวดคาถาเงินล้านนะครับ เพื่อที่ให้เราเนี่ยมีสติปัญญาญาณ แล้วก็รวมถึงให้ทำมาหากินได้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ให้แบ่งทรัพย์ที่เราได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปทำทานในที่ต่างๆ และอธิษฐานบอกว่าให้มีสติปัญญาญาณในการหาทรัพย์ในการเก็บทรัพย์ โชคลาภของคุณบวกกับความพยายามนะครับ มันต้องมาด้วยกันนะครับ ชีวิตของคุณก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของดวงชะตานะครับ หรือว่าชีวิตเนี่ยสามารถปรึกษาอาจารย์ได้นะครับ ในช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ อาจารย์พร้อมที่จะตอบทุกท่านครับ